จะไปผูกแขนตุมตามกับหลานแพมนะคะมาค่ะ วันนี้นะคะ ลำให้ป้าแตนค่ะ ไม่ได้ลำให้ไผ่ดอก ลำมันรับบ้องใบบุญ
โอ้มื้อนี้นะ
จ้า
ตอนเลิก
ตอนนี้แหละ
เช้าเลยบอก
อ่าสวัสดีค่ะ
ดีแล้วไม่ต้องโควิด
ซอนมาแล้วขวัญนะ แล้วสิไปใส่ซอนมาแล้ว โอ้
โอ้ยมาเด้อความหังความมี ความดีความชอบมาหลายๆแม่ขี้ให้ขี้เฮี้ยนออกไปมันเบิด
อืม โอ้โห
ให้มีแต่ความดีความเจริญ
นี่เรื่องมือด้วย เราบอกมาขึ้นเลยนะ
ผู้เฒ่านี่ละมาผูกไว้
เขาไปเยี่ยมเขาอยู่บอกเมื่อวานจากแล้วเขาไม่ได้มือ
มาแม่ใจลองมา
อาจจะผูกก่อนเลย นี่
เอาค่อยผูกก็ได้เมื่อวานนี่เจ้าค่อยกับผูกเอาขวัญอีกนะ
ก็ยังบ่แล้วนางเอกก็ถึง
มาผู กไว้ นางเอกน้องหูจักก่อน
หูจักก่อน
เป็นอย่างนะ
ค่อยนะหูจักอยู่ค่อยไปกับลุงค่ะ แล้วค่อยก็มามืดค่ะค่อยก็เมื่อย
ข้าวนี่มากินข้าว
เจ้าว่าไปจากอันวัด
มา
ไปจากประเทศเมื่อวานนี้
เออพูดตำหลังก็ได้
เออพูดเลย
มา
อ่า
มา
ขออนุญาต
เดี๋ยว
ขออนุญาตนะคะ
ผูก
เดี๋ยวค่ะ
คนเลยเด้ออ้าวมาจุบ มาจูมมาย่อมาเอา เออจูมเอามาเด้อ
เอิ้นขวัญมาเอิ้นนิสานนะคะ
เมื่อวานนี้แม่ก็ผูกแล้วล่ะมือนี้ก็ผูกเอาอีกได้ อย่าก้าวอ่อนวันอ่อนได้ลูกเอ้ยเฮอเจริญเจริญเจริญก้าวหน้าเด้อ คิดเงินก็เฮอได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองได้ลูกเอ้ย ให้ล้ำให้รวยได้วันนี้นะตั้งจิตตั้งใจ มีเฮอพิษเฮอหายเดี๋ยวได้ เฮอหักเฮอแพงเดี๋ยวเด้ออ้าวอ้าวอ้าว
ได้ค่ะได้
อยู่เย็นเป็นสุขมา
ค่ะ
ไว้เช็ดแขนนี่แหละเอามาบักละ อ้าวอันนี้ก็คือหักคือแพงเมีย
ป้าอ้วน
มันแพงอยู่แล้วล่ะตุ่มตามนะ เมียก็จะหายหลายลูกเอ้ยอันมัน
หายเดียว
เสียไปแล้ว มันไม่ได้หายละฮะแม่ในละเว้าน่ะเธอหักเธอแพงเดียวมันเยอะจมเดี๋ยวอันใดมันเสียค่ะให้มันเสียไป ต่อไปนี่ก็หาเอาไหม
ใส่มือก่อน
เออ มันยังละหังละมีให้หังให้มีเด้อ
เอ็ดจิเล็ดแท้เลย
ให้อายุมันยืน
มันหรือว่ามัน
คิดเงินก็เฮอได้เงินคิดทองก็เฮอได้ทอง
เดี๋ยวให้ยา
แข็งปานฟ้ากาปานตะวัน ให้อยู่เย็นเป็นสุขรวยเงินรวยทอง ให้แข็งปานฟ้ากาปานตะวันให้หาเงิน มือละแสนเข้าบ้าน เงินล้านเข้ากระเป๋าคู่มือคู่มือมือนี้นะจับอย่างเฮอเป็นเงินเป็นทอง อ้าวเชิญค่ะ ฉันจะเสด็จแล้วนะคะ
มา
เพราะว่าต้นผูกแล้วเมื่อวานนี้ แต่อันนี้ก็ค่ะ
เอ้ยเอาเข้าบ้านเดียวเหรอ
นั่งหน่อย
เดี๋ยว
คนสวยนั่งเลยเด้อ
อันนี้เดี๋ยวพา
เนี่ยฉันก็คือบ่ได้เอาคลิปบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาขวัญน้องๆนะคะ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อ
จ้า
อันนี้ก็มันอยู่ในกระเป๋าของโคตรอะไรไม่ได้มันเลยสีดำๆเลย
อยู่
ขอให้อันอย่าเจ็บอย่าจนคิด
เออน้อง
ขอให้สม
แพมและน้องตุมตามและ
ทาน
ตุมตามนะครับ
ให้ก็ มันมันหนีไปแล้ว
ยายก็เมื่อยแล้วล่ะ
หนีไปแล้วบอกเข้ามาจะ
มาแล้วมามาแล้วว่านี้มันไปแล้วล่ะ
ห้ามห้ามเข้ามาต่อไปนี้มีแต่รวยมีแต่รวยมีแต่สวย
ก่อนเลย
แล้วก็มีแต่รวยนะคะ แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเป็นเศรษฐีชานิชนะอย่าอ๋อยังบ่ทันได้แล้วเอา
แม่อ๋อ
อย่าอ๋อ
พูดเป็นแนวแนวๆไปทุงคนให้มาหาคนเดียวคนเดียวกันต่อกันเจ้ามาโฮมเด้อ
ตาม ไปโชว์กล้องหน่อย
สันแท้ล่ะ
เขาถามหา
เออ
เอามัดเลย
เรื่องอะไรสิ่งร้ายๆก็ขอให้มันผ่านพ้นไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้ต่อแต่นี้ต่อตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปก็ให้รับแต่สิ่งดีๆ ให้หาเงินหาทองสร้างฐานะร่ำรวยซื้อรถเก่งคันใหม่ นะ ซื้อเอาสี่ประตูเลยบันนี้ตูมตาม
ครับผม
เนาะสี่ประตูมาเร็วๆนี่นะจ๊ะ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาคุณคุณท่านชายค่ะท่านชาย
ก่อนก็ได้
ยายยาย
อืมอย่างก็ไปเลยโอ้ยดู
เอาดี